สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิปนะ สมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องแม่หมอสนับสนุนช่องนะคะ การสมัครเป็นสมาชิกเราก็จะมีการทำนายดวงชะตาส่วนตัวส่งคลิปให้ทุกเดือนนะคะ เป็นการเปิดดวงชะตา นะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับท่านสมาชิก แล้วก็เป็นการสุ่มจับไพ่นะคะ ก็ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของท่านสมาชิกด้วยให้เปิดดวงชะตานะคะ แล้วก็กด subscribe ไลค์แชร์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ข่าวร้ายๆของคนที่คิด ร้ายคิดไม่ดีกับคุณ เขาอยากจะทำลายคุณเนี่ย เขาจะได้รับ ข่าวร้ายอะไร เรื่องไม่ดีนะ ที่เขาจะต้องเจอ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตรวจสอบพลังงานของ คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนะคะ ข่าวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับ เขานะคะ เขาคิดไม่ดีกับคุณทำไม่ดีกับคุณเนาะ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนจุดกุม แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำวีนัสราศีพฤษภราศีตุลแคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ แอริสราศีเมษธาตุไฟแล้วค่ะ แล้วก็อะคอเรียสราศีกุมธาตุลมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบหก ยี่สิบ สี่สิบเก้า หนึ่ง สิบห้า สอง และสิบเอ็ดนะคะ พลังงานลัคนาราศีวันที่ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่เขาคิดร้ายทำไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาทำอะไร นะ เขาทำไม่ดีอะไรไว้กับคุณบ้างนะ และสิ่งที่เขาจะต้องได้รับได้เจอเนี่ย มันจะเป็นเรื่องอะไร พลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณนะ เขาทำอะไรกับคุณไว้บ้างนะคะ ขอดูคำใบ้หน่อย สิบใบ สิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณ The Hierophant เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์เลยนะคะ ขนาดครูบาอาจารย์ยังทำไม่ดีกับเรา เขาทำอะไรคะ เขาใช้ในเรื่องของอำนาจ เขาใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถของเขา นะคะ เหมือนกับว่าตัดสินคุณลงโทษคุณนะคะ เหมือนกับว่าแทนที่เขาจะมาสงสารคุณใช่ไหม เขากลับใช้นะความรู้ความสามารถของเขา เขากลับใช้พลังงานนะคะ ในตัวเขาเนี่ยความเก่งความฉลาดในตัวเขา The Devil พลังงานลบๆ มาพิสูจน์มาทดสอบการทำงานของคุณว่าคุณรู้จริงไหม คุณอดทนพอไหม คุณเก่งไหมนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องผ่าน กฎระเบียบของเขาก่อนนะคะ ดูสิทำให้คุณนะหัวยุ่งอีลุงตุงนาง เพราะเขาใช้ความรู้ความมาความสามารถสิ่งที่เขาเรียนรู้มามาทดสอบคุณ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ากดดันตัวเอง เสียใจนะคะ คิดว่าตัวเองคือรู้ไม่จริง คิดว่าตัวเองเก่งไม่จริงอะไรเงี้ย คือเขามาสร้างความกดดันให้กับคุณ สร้างความไม่มั่นใจให้กับคุณนะคะ เป็นพลังงานถึงขนาดเป็นครูบาอาจารย์เลยนะ เป็นพลังงานเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ แต่มาสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนพลังงานลบให้กับคุณ ทำให้คุณไม่มีความมั่นใจในการทำงานนะคะ แต่เหมือนกับว่าเป็นบททดสอบนั่นแหละ แต่ใดๆแล้ว เราอย่าไปถือโทษโกรธเขาเลย เพราะว่าเขาเข้ามาช่วยฝึกฝนวิทยายุทธให้กับเรา <laughs> ให้เราเป็นนะคะ ปรมาจารย์เหมือนเหมือนกันกับเขาไงนะ คิดในทางที่ถูกก็คือแบบ เออ แต่ว่าคือไม่ควรที่จะมาบั่นทอนจิตใจเราเลยนะ ควรที่จะให้กำลังใจมากกว่าเนาะ แต่คือเขาลองทดสอบคุณไงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็สร้างความกดดันให้กับคุณนั่นแหละ สิ่งที่เขาจะต้องได้เจอนะคะ เรามาดูกันข่าวร้ายๆของคนคนนี้ปรมาจารย์ นะคะ ถึงระดับขั้นเป็นอาจารย์เลยเนาะ มาทดสอบวิชา ของคุณนะว่าคุณเก่งแค่ไหน คุณมีประสบการณ์แค่ไหน คุณรู้แค่ไหน คุณจะสำเร็จได้อย่างไรนะคะ ก็มาด้วยความเอ็นดูนั่นแหละนะคะ แต่เอ็นดูแบบ เออโหดๆนิดนึงนะคะ มาดูซิว่าข่าวร้ายที่เขาจะได้เจอเมื่อเขามาบทมาใช้บททดสอบนะคะ บางคนท่านก็เจอเพื่อนสายอาชีพเดียวกันนะ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในสายงานที่คุณทำนั่นแหละ เข้ามาทดสอบความรู้ความสามารถของคุณ สิ่งที่เขาจะต้องได้เจอนะคะ บทเรียนนี้สามดาบ โอ้เขาไม่ธรรมดานะ เขามีปัญหาความทุกข์ใจของเขา มีปัญหาในเรื่องของ หัวใจของเขานะคะ ความเจ็บปวด สิ่งที่เขารอคอยนะคะ เหมือนพลังงานคนนี้เหมือนมีความที่นะ ชอบชอบคุณหรือว่าชื่นชมคุณก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่า พลังงานของเขาเหมือนกับมีปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตอะนะคะ ปัญหาบุคคลรอบข้างด้วยนะ ปัญหาป้าข้างบ้าน มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขา ปัญหาความรักเก่าๆ ที่ยัง เคลียร์กันไม่จบนะคะ ทะเลาะนะกับคนรัก ทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับป้าข้างบ้านนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า จะไปปรึกษาใครดีนะคะ นี่แหละคือข่าวร้ายของเขาคือแบบมีปัญหากับคนในครอบครัวของเขา แล้วก็ปรึกษาใครไม่ได้นะคะ หาทางออกไม่เจอได้แต่มองอนาคตนะคะ เหมือนอยากจะมาปรึกษาคุณเลยเนาะ ถ้าคุณเก่งในเรื่องของการเป็นหมอดูนะ การเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้เขาเหมือนเขาอยากจะมาขอคำปรึกษาคุณ นะคะ ข่าวร้ายๆของคนที่เคยคิดไม่ดีทำลายคุณ The Devil นะคะ พลังงานของความมีเสน่ห์ ของคนคนนี้นะคะ ทำให้เขาต้องเหมือนกับว่า เขาอาจจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ แต่พลังงาน Devil เนี่ย เหมือนเขามีความไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอะไรที่มันเป็นสีเทาของสีเทา ของมึนเมานะ หรือว่าของมอมเมานะ กิเลสตัณหาราคะต่างๆ เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับ งานเกี่ยวกับเงินอะไรที่มันมอมเมาเขาอ่ะ มันเหมือนเป็นวิบากกรรมเนาะ นะคะ ที่เขาเคยทำในอดีต แล้วคนคนนี้รู้สึกว่า เขาน่าที่จะเหมือนกับพยายามที่จะแก้ไขปัญหา แต่คลี่คลายปัญหาไม่ได้ ถ้าหากคุณเป็นพลังงานของคนที่เขาชื่นชอบในผลงาน ชื่นชอบในความสวยความหล่อของคุณนะคะ แล้วรู้สึกว่าบางคนท่านเนี่ยก็เป็นพลังงานของคนที่เคยเป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันก็ได้เช่นกัน รู้สึกว่าเขาคนนี้น่าที่จะพยายามที่จะ ขอวิงวอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะให้พรหมลิขิตจัดสรรให้ชีวิตของเขากับคุณเนี่ยได้มาลงเอยกันนะคะ สงบศึกกันอารมณ์นี้ หรือว่าบางคนท่านคือเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ที่อยากจะ เห็นชีวิตของคุณนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะ เหมือนเหมือนชื่นชอบเนาะนะคะ เหมือนพลังงานนี้เหมือนชื่นชอบหรือว่าสนใจนี่แหละนะคะ ขอดูหน่อยซิว่าคนคนนี้ที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยเขาเป็นใครอ่ะ เป็นคนที่ คุณกับเขาเคยให้ความช่วยเหลือกันนะคะ ในเรื่องของการงาน ธุรกิจการงาน การเงิน คำปรึกษานะ แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้และคุณมีการพูดคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ คนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยรู้สึกว่าถ้าหากเขาเคยกลั่นแกล้งคุณ ผ่านโซเชียลออนไลน์ตอนนี้นะคะ โซเชียลของเขา ถูกในเรื่องของ การบล็อกเนาะนะ คุณบล็อกเขาหรือว่าเขาบล็อกคุณก็ไม่รู้เหมือนถูกรายงานหรือว่าเหมือนถูกทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาไม่สามารถที่จะ กลั่นแกล้งคุณได้นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะโทรศัพท์ พังหรือว่าเออไม่มีตังเติมเน็ตนะคะ ไม่ขนาดนั้นมั้ง รู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าที่จะมีในเรื่องของการที่แบบจะไม่ส่องคุณอีกแล้ว ไม่สนใจคุณอีกแล้วนะคะ เออกลับไปใช้ชีวิตปกติแล้วหรือเปล่า หรือว่ากลับไปสนใจอาชีพการงานของเขาแล้ว ตอนนี้คือไม่มีเวลามาใส่ใจคุณ ไม่มีเวลามาทดสอบคุณนะคะ และข่าวร้าย ของคนที่เคยคิดไม่ดีกับคุณ คิดอยากจะทำลายคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่อยากเอาชนะคุณอะนะคะ เหมือนกับว่าเขาพยายามเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำมาหากินเลยเนาะ แล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบ คุณเหนื่อยก็จริง แต่คุณประสบความสำเร็จแล้วไงนะคะ คุณเหมือน success ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่าง คุณพูดอะไรก็มีแต่คนชื่นชมรักคุณ หรือว่าคุณทำอะไรก็คือประสบความสำเร็จทุกอย่าง แต่ตัวของเขาพอไปทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เออ เขาหันกลับไปทำงานของเขาอะนะ คนที่แบบ เหมือนกับว่ามาจับจ้องนะคะ มาดู ชีวิตของคุณ มาติดตามผลงานของคุณนะคะ ข่าวร้ายของคนที่คิดทำลายคุณ ไม่ว่าเขาจะไปเริ่มต้นทำธุรกิจอะไร การงานอะไร นะ ในสิ่งที่เขาเหมือนกับว่าอยากประสบความสำเร็จ อยากมีความสุข อยากมีรายได้นะคะ แต่เหมือนกับคืออดทนทำไปอะนะคะ หวังว่าสักวันหนึ่งชีวิตของเขานะจะมั่งคั่งร่ำรวยมีความสุขนะคะ มีคนนับหน้าถือตาเหมือนคุณ แต่รู้สึกว่า ไม่ได้อะนะคะเขากลับไปคือเหมือนกับคือทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะรู้สึกว่าเขาคิดอยากจะทำในรูปแบบของเขานะคะแต่ไม่เห็นประสบความสำเร็จไม่เห็นมีคนมาชื่นชมเขาเลยเขาก็คิดว่าเขามีความรู้ความสามารถเก่งเท่าๆกันกับคุณเนาะอาจจะเป็นน้องใหม่ที่แบบเพิ่งไปเรียนฝึกหัดนะดูไพ่ยิปซีมาหรือเปล่าอารมณ์นี้นะคะเพราะว่าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นนะคะแล้วก็มองเห็นว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนเฉิดฉายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก่อนแล้วนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแข่งขันถ้าแบบมากลั่นแกล้งคุณมาทดสอบคุณเนี่ยเออนะคะคุณจะได้แบบหยุดทำไง เขาจะได้เหมือนกับว่ามีชื่อเสียงประสบความสำเร็จไงนะคะประมาณที่แบบเหมือนเขาจะไปคอยกลั่นแกล้ง คนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมากๆแล้วอะนะคะคือเขาอยากจะเป็นอยากจะเด่นอยากจะดัง นะเหมือนคุณหรือว่าเหมือนคนอื่นๆเนี่ยคือคนอื่นก็โดนเหมือนกันหมดนะคนคนนี้ไปคอมเมนต์ไประรานคนอื่นนะคะไปเหมือนกับว่าตัวเองอะอยากประสบความสำเร็จแต่ตัวเองไม่ขยันตัวเองใจร้อนไงรีบร้อนอยากมีชื่อเสียงนะคะไปกลั่นแกล้งไปส่องวิถีชีวิตของคนอื่นแล้วเห็นเขามีชื่อเสียงประสบความสำเร็จแล้วตัวเองทำไม่ได้ นะคะอยากจะร่ำรวยนะคะคือแบบ อาจจะเหมือนกับว่าคือเขารวยแล้วแหละนะเขาประสบความสำเร็จในระดับของการที่มีเงินมีทองแต่เขาไม่มีชื่อเสียงไม่มีคนนับหน้าถือตาเขานะสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือชื่อเสียงนะคะอยากมีคนรู้จักเขาเยอะๆนะคะสงสัยจะทำงานโซเชียลเนาะ รู้สึกว่าเหมือนกับว่าคือรวยแล้วมีเงินมีทองแล้วแหละนะคะพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะยิงแอด พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้ชนะคุณ นะก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าทำแล้วนะคะเหมือนมีชัยชนะระดับหนึ่งอะแต่รู้สึกว่าพอมาส่องมาเห็นคุณ นะคะได้รับความสำเร็จได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็รู้สึกแบบเอออยากจะเป็นอยากจะเหมือน มีชื่อเสียงเหมือนคุณบ้างนะก็เลยเหมือนกับว่าตัดสินคุณนะเข้าใจผิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้เหมือนกับว่ามีชื่อเสียงโด่งดังอย่างที่เขาเห็นก็ได้ นะคะคือความเหน็ดเหนื่อยของคุณนะคุณอาจจะไม่ได้ประกาศบอกคนอื่นนะคะหรือว่าคุณอาจจะบอกว่าเออเพื่อเป็นการที่แบบทำให้ผู้อื่นมาชื่นชมยินดีมาสรรเสริญยกย่องเราก็ต้องเหมือนกับว่าทำงานให้มันมีความสุขเข้าไว้อารมณ์นี้แต่คนคนนี้มาเห็นแต่ความสุขเห็นแต่ความสำเร็จของคุณนะคะเบื้องหลังคือความทุกข์นะเบื้องหลังคือมีปัญหา นะคะเราก็เหนื่อยเหมือนกันเราก็เหมือนอยากจะท้อเหมือนกันแต่เราก็ต้องทำต่อไปแต่คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเนี่ยเก่งไงนะคุณบริหารจัดการงานของคุณได้เป็นอย่างดี นะคะแต่เบื้องหลังคือเหนื่อยนะแต่เขาเห็นแต่ชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จของคุณนะก็เลยเหมือนกับว่ากลั่นแกล้งคุณทำลายคุณนะคะไม่อยากจะให้คุณมีชื่อเสียงมากกว่านี้ และข่าวร้ายที่เขาจะต้องเจอ The Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขากับการที่แบบเขาเพิ่งไปหยิบจับ เขาเพิ่งไปเริ่มต้นทำ เขาคิดว่าตัวของเขา The Emperor เนี่ยเขาสามารถควบคุมนะควบคุมทุกสถานการณ์ได้ เขาสามารถจะบริหารจัดการงานนะหรือว่าบริหารเสน่ห์ของเขาได้ เขาเป็นหนุ่มใหญ่หรือว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความรู้ความสามารถ เขาจะใช้คำพูดคำจา เขาจะใช้ความรู้ความสามารถของเขาเรียกนะคะเชิญชวนเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ให้มาหลงรักเขาแต่นะคะ เหมือนกับว่ามันคืออดีต เขาอาจจะเคยโด่งดังมาแล้วก็ได้นะ เขาอาจจะเคยมีชื่อเสียงมาแล้วก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้มันมันคือ เบาบางลงอะนะคะ เขาคิดถึงอดีตไง อดีตที่แบบว่ามี เอฟ ซี มีคนติดตามเยอะๆ แต่เหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะโด่งดังมากกว่าเขาก็ได้นะคะ หรือว่าคลิปของคุณลอยไปหาเขานะทำให้เขารู้สึกแบบอิจฉาคุณนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาควรที่จะเปลี่ยนแปลง นะคะ คอนเทนต์ของเขาการทำงานของเขาแล้วแหละนะคะ นี่คือข่าวร้ายที่ คนที่คิดร้ายกับคุณต้องต้องทำและต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปกับคุณนะคะ ความร้ายกาจเนี่ยนะคะ เขามีสิ่งใดที่คิดอยากจะทำอะไรคุณหรือเปล่า ขอดูนะคะ ว่าเขาคิดจะทำอะไรคุณหรือเปล่า สิบใบ The High Priestess นะคะ เป็นการที่แบบทำอะไรลับๆ เป็นการส่องดูคุณลับๆนะคะ ส่องดูคุณในพื้นที่ของเขาผ่านโซเชียลหรือว่าติดตามผลงานของคุณ ลับๆนะคะ ไม่คลาดสายตา แล้วก็นะคะ คิดหาวิธีทบทวนเหตุการณ์เรื่องราวในอดีตนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นความผิดพลาดนะคะ มันเกิดมาจากสิ่งใด ทำไมเขาถึงแบบ ไม่ได้รับการสนับสนุน ไม่ได้รับการช่วยเหลือชื่นชม ต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างแล้ว ต้องมีการเปลี่ยนคอนเทนต์ เปลี่ยนการทำงานใหม่นะคะ เพื่อที่จะดึงดูดนะ ความสนใจของบุคคลรอบข้างจะได้ประสบความสำเร็จนี่ไงนะคะ เขาคิดอยากจะเปลี่ยนคอนเทนต์หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนความคิดตัวเองนะ ไปโฟกัสไปมุ่งมั่นพัฒนาการงานชีวิตของเขาเองนะคะ อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลามาสนใจคุณนะ อาจจะมาส่องบ้างนานๆครั้ง แต่รู้สึกว่านะคะ ห้าเหรียญเนี่ยคือแบบ เรียกว่าเงินยิงแอดหมดหรือเปล่านะคะ <laughs> เลยหล่อไปทุกทีทุกทีก็เลยต้องขยันมากกว่านี้นะ นี่คือพลังงานของคนที่เคยคิดร้ายทำลายคุณนะคะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์เหมือนกันเลยอ่ะ เป็นพลังงานของคนที่แบบไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง ฉะนั้นไม่เป็นไรถ้าเราขยันนะ มาดูซิไพ่ใหญ่นำอะไร ถ้าเราขยันทำนะคะ ถ้าเราขยันทำแล้วไม่สนใจเนี่ยนะเราไม่ต้องไปใส่ใจสนใจเห็นไหม เราอะ The Empress อยู่แล้ว เราเป็นคนจิตใจดีเมตตาช่วยเหลือเราชนะอุปสรรคปัญหาทุกอย่างได้อยู่แล้ว เราชนะเขาขาดลอยเลยแหละ ดูสิ The The Star เนี่ยเรามีชื่อเสียงแล้ว ประสบความสำเร็จมากกว่าเขาเป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่ชื่นชมนะคะของคนทั่วไปนะคะก็อาจจะมีแบบเรียกว่ามีคนเก่าๆกลับมานะคะ มาชื่นชมเรามาสนใจเรานะคะ แล้วก็มาสนับสนุนเรา นะคะแล้วก็ยังมีพลังงานของเขาเนี่ยแหละที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยอาจจะวนเวียนกลับมาก็นะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ สนใจแต่สิ่งที่สำคัญในชีวิตก็พอ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับงานกับสิ่งที่ทำนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ